เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็ยังอยู่ในประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นนะครับในคลิปนี้เป็นประเด็นข้อสงสัยที่กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการประกาศรับสมัครอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นไปแล้วนะครับแต่ไม่มีคนในพื้นที่มาสมัครหรือมาสมัครแล้วเนี่ยแต่ มีผู้ได้รับการคัดเลือกไม่ถึงสองคนนะครับตรงนี้เนี่ยท้องถิ่นสามารถขยายเวลารับสมัครหรือรับสมัครคนนอกพื้นที่เพิ่มเติมได้หรือไม่นะครับคำตอบในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยเขามีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการจ้างงานคนในพื้นที่เป็นสำคัญ ดังนั้นเนี่ยหากปรากฏว่าในการรับสมัครไม่มีคนในพื้นที่สมัคร หรือมีผู้สมัครจำนวนน้อยกว่าสองคนมีผู้ผ่านการคัดเลือกไม่ครบสองคนท้องถิ่นก็สามารถประกาศรับสมัครเพิ่มเติมได้นะครับโดยอาจประกาศคุณสมบัติเพิ่มเติมให้คนในพื้นที่ใกล้เคียงกับท้องถิ่นที่ประสงค์จะเป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าสมัครรับการคัดเลือกร่วมกับคนในพื้นที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยท้องถิ่นใดประกาศรับสมัครไปแล้วนะครับและปิดรับสมัครไปแล้วยังไม่มีคนมาสมัครหรือสมัครแล้วยังได้ไม่ครบหรือไม่มีคนในพื้นที่มาสมัครก็สามารถที่จะประกาศรับสมัครเพิ่มเติมนะครับโดยการกำหนดคุณสมบัติโดยให้คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่ประสงค์จะเป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาสมัครรับการคัดเลือกก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ